ยินดีต้อนรับสู่หอพักของเรานะครับ พวกเรายินดีต้อนรับทุกคนเสมอเลยครับ สวัสดีจ้าพ่อหนุ่ม ฉันต้องการห้องด่วนเลย เร็วๆหน่อยนะ ตอนนี้ฉันยุ่งมากเลยอะดูเหมือนว่าสาวมรกตจะได้อพาร์ตเมนต์ที่เจ๋งที่สุดไปแล้วล่ะ แต่สาวมรกตไม่ใช่สมาชิกคนเดียวของครอบครัวนี้หรอกนะหวัดดี ฉันเพิ่งมาใหม่อะฉันอยากอยู่ที่นี่มากเลย ขอโทษทีนะครับ แต่ว่าสาวมรกตเธอเอาไปแล้วเหรอครับ สาวทับทิมอย่างฉันเนี่ยคู่ควรมันมากกว่าเธอเยอะเลย เธอว่าไงนะ เธอดูสว่างสดใสมากเลยจ้ะยายสาวมรกตทุกคนครับ
Hmm.
อย่าทะเลาะกันเลยนะครับ งั้นพวกคุณจ่ายเงินมาก่อนเลย เนี่ยเป็นอะไรที่เลือกยากมากเลยล่ะ ฉันจะเอาแหวนมรกตหรือว่าสร้อยทับทิมดีนะ ดูเหมือนว่ารอบนี้สาวมรกตจะชนะไป เดี๋ยวก่อนนะ แล้วฉันน่ะ วันนี้เป็นวันที่ดีมากเลยเซอร์ไพรส์ยังไม่หมดหรอกนะ นี่เธอจ๋า ฉันยังไม่มีที่อยู่เลยอะตามพวกเธอไปได้เลยนะครับ พี่ๆของคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องนั้นแล้วเหรอครับ นายช่วยฉันไว้อีกแล้ว เนี่ยเป็นห้องที่เจ๋งที่สุดในหอพักแห่งนี้เลย มันกว้างขวางมาก
Wow.
พวกเธอออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันเตียงของสาวมรกตอย่างฉัน นี่มันก็เตียงของสาวทับทิมอย่างฉันเหมือนกันแหละ เลิกทะเลาะกันได้แล้วนะยังไงมิตรภาพก็ชนะเสมอแหละหวัดดีสาวๆ
Uh-huh.
ฉันมาแล้ว เตียงของฉันอยู่ไหนกันเนี่ย สาวเพชรวิบวับอย่างฉันเนี่ยจะมาอยู่ในที่แบบนี้ไม่ได้หรอกนะ คุณแม่คะ รีบมารับหนูด่วนเลย ดูเหมือนฝนจะตกแล้วว่ะ ทุกคนเตรียมร่มก่อนเร็ว นี่ พวกเราต้องจัดการเรื่องนี้กันหน่อยแล้วล่ะ ถ้าทางพวกเราต้องช่วยสาวเพชรวิบวับของเราหน่อยแล้ว ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ นี่ต้องเป็นงานใหญ่มากแน่นอน อย่าเพิ่งทำเพชรท่วมแถวนี้นะจ๊ะโอเคไหมสาวๆ ฉันว่าฉันคิดออกแล้วล่ะ ดูนี่สิ เดี๋ยวพวกเราต้องมาทำเตียงกันด้วยนะ นี่แหละเตียงของสาวเพชรวิบวับ
Uh-huh.
สาวมรกตและสาวทับทิมอย่างพวกเรา งั้นเรามาทำกันเลยดีไหม มาเริ่มกันเลยดีกว่า สาวๆ ฉันเตรียมทุกอย่างมาพร้อมแล้วล่ะ นี่แหละอุปกรณ์สำหรับเตียงของเรา เดี๋ยวพวกเราต้องมาประกอบมันกันแล้ว
Hmm.
มันไปไหนแล้วนะ อยู่นั่นไง นี่ระวังหน่อยสิ ได้เลย งั้นตอนเนี้ยเธออยู่นี่ไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวพวกเราต้องมาวัดมันหน่อยละ แล้วเราก็ประกอบมันได้เลย ฉันพร้อมแล้วล่ะ ว่าแต่พวกเราต้องทำอะไรต่ออะ ตอนนี้ถึงเวลาของน็อตพวกนั้นแล้ว เรามาประกอบคานกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวสาวเพชรวิบวับจะช่วยจัดการเรื่องนี้ให้เอง ตอนนี้พวกเราต้องเอาชิ้นส่วนที่เสร็จแล้วมาประกอบกันด้วย แล้วเราก็ต้องทำชั้นสองด้วยนะ
Uh-huh.
สาวๆ พวกเราต้องใช้แบบนี้สองอันเลย ไม่มีปัญหาเดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
Hmm.
ดูเหมือนพวกเธอจะไม่เคยกลัวอะไรเลย เตียงสองชั้นของเราใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ มันก็ดูดีอยู่นะเนี่ย แต่ดูเหมือนยังขาดอะไรไปอย่าง
Hmm.
ไม้อัดแบบนี้ต้องช่วยพวกเราได้แน่นอน ไม่ต้องมาขอบคุณฉันหรอก นี่ แล้วเธอจะไปไหนอะ อุ๊ปส์ ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีอุบัติเหตุนิดหน่อย แต่มันคงจะไม่เป็นไรหรอกนะ พวกเราต้องมาติดตั้งฐานกันก่อนละ ตอนนี้มันดูเหมือนเตียงของจริงมากเลย พวกเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพวกเราต้องเสริมผนังด้านข้างเข้าไปด้วย นี่เป็นเรื่องง่ายมากเลย นี่แหละงานของสาวทับทิม เตียงของเราต้องสวยที่สุดเลยนะ มาตกแต่งมันเลยดีกว่าเนอะ ชั้นสองของเราต้องมีซุ้มแบบนี้ด้วย พวกเราเอามันไปยึดไว้ด้านบนเลยดีกว่า พวกเราทำได้แล้วสาวๆ เดี๋ยวพวกเราต้องมาระบายสีมันกันด้วยนะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า นี่ของเธอนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ของเธอ เตียงของเราต้องมีสีสันโดดเด่นสุดๆ สีเขียว สีแดง และสีขาวไง สีพวกนี้มันเข้ากันมาก
Wow.
Wow.
แต่ดูเหมือนพวกเราจะมีปัญหานิดหน่อย ข้างบนนี้มันแข็งมากเลยอะนี่ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ เดี๋ยวเราต้องทำที่นอนให้กับสาวเพชรวิบวับของเราหน่อยแล้ว
Wow.
เร็วเข้าสาวๆ ฉันทำได้แล้วล่ะ เย้ พวกเราทำได้แล้ว นี่มันนุ่มขึ้นเยอะเลยอะ แต่ฉันว่าแถวเนี้ยดูมืดมิดไปหน่อย
Uh-huh.
เดี๋ยวเราต้องมาตกแต่งมันหน่อยละ พวกเราต้องใช้ผ้าสีเขียวแบบนี้ด้วย มันดูดีขึ้นเยอะเลย ถึงเวลาที่เราต้องไปอัปเกรดเตียงให้สาวทับทิมของเรากันแล้ว
Yeah.
อะไรจะดีไปกว่าสีแดงแบบนี้ล่ะ แน่นอนก็สีขาวไง ชั้นสองเนี่ยเป็นโซนที่ชิลสุดๆ แต่ดูเหมือนว่าแอร์จะทำให้ทุกอย่างพังหมดเลย เดี๋ยวพวกเราต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้ว งั้นเรามาทำให้มันเป็นรูปเพชรวิบวับแบบนี้หน่อยดีกว่า
Wow.
แต่มันก็ยังดูไม่ค่อยสดใสเลยอะ นี่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก เราต้องทำให้ที่เนี่ยสว่างขึ้นหน่อย ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลย เราต้องใช้ผ้าแบบนี้ด้วย
Uh-huh.
มันดูดีมาก เตียงของสาวมรกตต้องเป็นสีเขียวแบบนี้ด้วย ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับจินตนาการแบบนี้หรอก ใครเอาของพวกนี้มาไว้แถวนี้เนี่ย นี่มันไม่เหมาะกับห้องของสาวมรกตเลยอะ ถ้าทางพวกเราต้องใช้กระดาษลังหน่อยแล้ว พวกเราต้องตัดมันออกมาแล้วระบายสีมันด้วย แน่นอนก็ต้องเป็นสีเขียวอยู่แล้ว ตอนนี้เรามาทำให้กระดาษลังกลายเป็นอัญมณีกันเลยดีกว่า เราต้องเพิ่มสีสันให้มันหน่อยแล้วล่ะ เราต้องใช้กาวแบบนี้ด้วยนะ
Hmm.
นี่มันสวยมากเลยอะ ว้าว นี่แหละห้องของสาวมรกตอย่างเธอ ตอนนี้เราต้องไปหารูป portrait มาเพิ่มหน่อย สาวๆเห็นนี่ไหม ไม่ต้องมาลอกกันเลยนะ เนี่ยมันเจ๋งมาก ดูเหมือนสาวทับทิมจะเก่งเรื่องการออกแบบมากๆ ใช่แล้วล่ะ พวกเราต้องทำโคมไฟให้ห้องนี้ด้วย มันดูไม่ค่อยดีเลยอะมันมีรูด้วยเหรอ สงสัยพวกเราต้องเอามันมาประดิษฐ์โคมไฟของเราหน่อยแล้ว พวกเราต้องตัดเพชรแบบนี้ออกมาเยอะๆ
Yeah.
จากนั้นเราก็เอามันไปติดที่โคมไฟของเราได้เลย
Uh-huh.
มาดูโคมไฟทับทิมของเรากันดีกว่า มันต้องสว่างสดใสมากแน่นอน work สุดๆเลยอะโคมไฟอันนี้มันเจ๋งมากเลยนะ สาวๆไม่ต้องมาอิจฉากันหรอกนะจ๊ะ ที่นี่มันก็สดใสอยู่นะเนี่ย ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับความ perfect แบบนี้ เดี๋ยวฉันต้องใช้ไอเดียของสาวมรกตอย่างฉันหน่อยแล้ว oops พวกเธอต้องระวังลูกโป่งพวกนี้ไว้หน่อย ทุกอย่างมันออกมาดูดีมากเลยอะ ถ้าคุณเอาลูกบอลแบบนี้ไปติดเข้ากับโมบาย มันต้องเหมือนเวทมนต์มากแน่เลย เอาขาเธอออกไปจากหน้าของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ และอย่าเข้ามาแถวนี้อีกล่ะ หัวเตียงของพวกเรายังดูไม่ได้เลยอะ
Hmm.
พวกเราต้องมาจัดการมันหน่อย เริ่มกันเลยดีกว่า เยี่ยมไปเลย นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ ตอนนี้เราต้องทำให้มันกลายเป็นอัญมณีของเราหน่อยแล้ว ติดมันเข้าด้วยกันได้เลยนะ แค่นี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้พวกเราต้องเพิ่มความวิบวับเข้าไปหน่อย นี่มันก็ดูดีอยู่นะ
Wow.
แต่ของพวกนี้ยังเหลืออยู่เต็มเลยอะพวกเราต้องตัดมันออกมา แล้วเอามันไปแปะที่เพชรของเรา ว้าวขนาดมนุษย์ต่างดาวยังเห็นมันเลยนะ
Wow.
ถึงเวลาที่พวกเราต้องมาพักกันก่อนละ การก่อสร้างก็เป็นอะไรที่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย สาวเพชรวิบวับ ลงมานี่เร็ว ได้เลยพี่จ๋า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย ดูเหมือนว่าเตียงของเรายังไม่มีบันไดเลยอะใช่แล้วล่ะ สาวๆฉันมาแล้วจ้า นี่น้องจ๋า เธอทำแบบนั้นได้ยังไงกันเนี่ย นี่มันเป็นความลับอะฉันเอาของมาให้เธอด้วยนะ เธอชอบมันไหมจ๊ะ ฉันชอบมากเลยนี่มันหมอนงั้นเหรอ
Wow.
มันนุ่มมากเลยอะถึงเวลาที่พวกเราต้องลองใช้มันหน่อยแล้ว เอานี่ไปเลยนะ ไม่นะ เธอนี่ไปดีกว่า ดูเหมือนว่าพวกเธอจะก่อสงครามกันแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันต้องไปหลบก่อนแล้ว คุณสามารถไปเอาไอเดียมาจากรูเมทของคุณได้เสมอเลย
Uh-huh.
นี่มันสวยมากเลย เดี๋ยวฉันต้องทำกำแพงแบบนี้บ้างละ ว่าแต่จะเอามันไปแปะไว้ตรงไหนดีนะ ใช่แล้วล่ะ มันจะต้องอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพวกเราต้องตัดกระดาษสีแดงออกมาให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ด้วย แล้วก็ติดมันลงไปบนกำแพงได้เลย มันดูสดใสมาก ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับทับทิมแบบนี้หรอก
Uh-huh.
นี่มันไม่แฟร์เลยอะ
Hmm.
นี่มันไอเดียของฉันนะ ตอนนี้ชั้นสองมีโซนเสริมสวยแล้ว ยังไงความสวยมันก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วแล้วเนาะ แต่คุณจะไปแต่งหน้าได้ยังไงกันล่ะ ถ้าคุณไม่มีกระจกแบบนี้ เดี๋ยวฉันมานะ โอ้ความสวยงามนี่เป็นเรื่องยุ่งยากเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมกระจกมันบานใหญ่ขนาดนี้นะ ฉันจะต้องใช้เวทมนต์หน่อยแล้วล่ะ เยี่ยมไปเลย นี่แหละกระจกเพชรวิบวับสำหรับสาวสวยอย่างฉัน มันดูสดใสสุดๆเลย นี่มันง่ายมาก
Oh.
ข้างล่างมันไม่ใช่ที่ของเพชรวิบวับหรอกนะ นี่มันเป็นอาณาจักรของสีแดงและสีเขียว
Uh-huh.
แต่ทำไมเธอไม่ไปเยี่ยมพี่สาวของเธอหน่อยล่ะ สาวๆทำตัวตามสบายนะ ที่นี่มันสวยมาก นี่คือเพชรของฉันเอง มันเป็นสิ่งที่ทำยากที่สุดเลยล่ะ แต่ดูเหมือนว่าการซ่อมแซมมันจะไม่ได้ยากขนาดนั้น นี่แหละสมบัติของเรา สาวๆเงียบๆหน่อยสิ ฉันกำลังถ่ายรูปอยู่ ฉากหลังสีขาวแบบนี้มันดูไม่ได้เลย เดี๋ยวพวกเราต้องตกแต่งมันหน่อยละ พวกเราต้องใช้แท่งไม้กาวแล้วก็ทักษะเล็กน้อย จากนั้นพวกคุณก็สร้างสรรค์ให้เต็มที่ เออพี่จ๋า แล้วฉันละจ๋า โอเค เธอเอาอันนี้ไปก็ได้นะ ขอบคุณมากเลยนะ นี่มันของจริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องไปส่องแล้วนะจ๊ะ นั่นมรกตของจริงเลย เดี๋ยวพวกเราต้องทำให้มันเป็นสีเขียวหน่อยละ มรกตแบบนี้ทำให้ที่นี่ดูดีขึ้นเยอะเลยล่ะ เต็มที่ไปเลยนะสาวๆ ฉันเป็นคนที่ใจดีมากเลย สัญญาณฉุกเฉิน ทำไมมีสีเหลืองอยู่ในพื้นที่ของสาวทับทิมอย่างฉันด้วยอะแบบนี้ไม่ได้นะ นายรีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะพวก ไม่งั้นฉันต้องจัดการนายหน่อยแล้ว เดี๋ยวพวกเราต้องจัดการกับเบาะนี้หน่อย พวกเราคงไม่ต้องการมันแล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ตอนนี้มันก็ไม่ใช่เบาะแล้ว มันคือโต๊ะของพวกเราต่างหาก นี่แหละที่วางของของเรา เราต้องใช้สกอตเทปสีแดงแบบนี้ด้วย มันดูดีมีสไตล์สุดๆ นี่แหละสไตล์ของสาวทับทิมอย่างฉัน ว้าวพี่จ๋า เธอเป็นนักมายากลหรือเปล่าเนี่ย โหเอ้ยไม่ใช่หรอกนะสาวๆ พวกเราไปปิกนิกกันหน่อยดีไหม ฉันเตรียมเสื่อมาแล้ว สาวๆ พวกเราจะรออะไรกันอยู่ล่ะ ฉันเตรียมชามาให้แล้วล่ะ พวกเราต้องมีขนมแบบนี้ด้วย นี่แหละบ่อเกิดแห่งมิตรภาพของเรา การก่อสร้างเตียงอันนี้มันทำให้พวกเธอสนิทกันมาก ดูเหมือนว่าพวกเราจะมีแขกแล้วล่ะ แปลกมากเลย นี่มันใครกันเนี่ย ดูเหมือนว่าห้องนี้จะยังขาดไพลินไปนะจ๊ะ มีคนบอกว่าห้องนี้กว้างมาก พวกเธอมีเตียงให้ฉันบ้างไหม โอ้โอ้ไม่นะ มันถูกจองไปหมดแล้ว เธอก็ลองไปหาห้องอื่นสิ โอเค ไม่ต้องแพนิคไป ฉันมีแผนแล้วล่ะ พวกเรามาเริ่มกันเลยดีไหมช่างก่อสร้างมืออาชีพอย่างเราไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วล่ะ พวกเราต้องทำเตียงใหม่อีกแล้วเหรอ?